แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะอร่อยมากทุกคน
อืมไอแบบ
แซ่บเวอร์เลยค่ะนะคะทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
เรื่องแค่นั้นละ
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเรื่องแบบแจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็ แซ่บเวอร์เลย เอาดูสิ ตะกล้องกินดู ขาดอะไร ผมร้อนๆเลยนะคะทุกคน ยังอยู่ที่ไฟอยู่เลยนะคะ อร่อยคั่วไก่ก่อนจ้า มานะคะทุกคนจ้าตอนนี้ ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะคะ คั่วหอมๆนะคะทุกคน เครื่องแกงเรานะคะ
บอกน้องนุ่ง
แต่เราคั่วก่อนจ้ะเพราะฉะนั้นจะทำการคั่วก่อนนะคะทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
เรื่องแค่นั้นละ
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเรื่องแบบแจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็ ค่ะว่าวาสนาก็ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะเนาะ ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
อืมไอทำมาทางนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองร้านนี้ แซ่บเวอร์เลย เอาดูสิ ตะกล้องกินดู ขาดอะไร ขาดตัวนี้ไม่ได้นะคะทุกคนตัวนี้จะอร่อยมากนะคะเนี่ยตบท้ายด้วยค่ะมาทานกับใบแมงลักนะคะต้นหอมแมงลักค่ะทุกคน
คุณตู่
คุณตู่นะคะแมงลักก็ต้นหอมค่ะนี่แหละ การต้มยำทำแกง ค่ะแกงอ่อมไก่นะคะเนาะแกงอ่อมไก่นะคะตอนนี้ตอนแรกเราก็ลักษณะก็คั่วก่อนนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
คั่วไก่ก่อนจ้าคั่วไก่ใส่เครื่องใส่หน่อไม้ดองนะคะแกงนะคะทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
เรื่องแค่นั้นละ
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเรื่องแบบแจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็ ข่าตะไคร้นะคะ ก็พริกนะคะเนาะ คั่วใส่ใบมะกรูดหอมๆคั่วไก่ก่อนจ้า มานะคะทุกคนจ้าตอนนี้ไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า โอ้ ตอนแรกเราต้องคั่วไก่ก่อนนะคะทุกคนค่ะต้องจับด้วยนะคะ แรกคั่วไก่ก่อนจ้ะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางค่ะว่าวาสนาก็ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะเนาะ ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
อืมไอทำมาทางนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองร้านนี้ข่าตะไคร้นะคะ ก็พริกนะคะเนาะ คั่วใส่ใบมะกรูดหอมๆมากจ้ะวาสนาก็ชิมรสชาติดีก่อนค่ะรอบนึง ยี่ค่อยปรุงเมื่อกี้เพิ่งปรุงใหม่นะคะ ค่ะว่าวาสนาก็ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะเนาะ ตุ๋นไก่เปื่อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
อืมไอทำมาทางนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองร้านนี้นะคะทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
เรื่องแค่นั้นละ
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเรื่องแบบแจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็ นะคะทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
เรื่องแค่นั้นละ
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเรื่องแบบแจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็ ไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า
ใจ
ตอนแรกเราต้องคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องจับด้วยนะคะ แรกคั่วไก่ก่อนจ้ะทุกคน
เป็นสิทธิของเรา
เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทาง แซ่บเปอร์เลย เอาดูสิ ตะกล้องชิมดู ขาดอะไร ข่าตะไคร้นะคะ ก็พริกนะคะเนาะ คั่วใส่ใบมะกรูดหอมๆคั่วไก่ก่อนจ้า มานะคะ ทุกคนจ้าตอนนี้นะคะถ้าจะแกงนะคะ ถึงหอมค่ะทำให้ทำให้เนื้อไก่เราแน่นค่ะ ทุกคน ทำให้เนื้อไก่แน่นนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปค่ะเนื้อสนาคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคน
แต่ตอนนี้
นาก็ได้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจ เราเนาะค่ะเนาะก็ใส่ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ลักษณะก็ได้ปรุงแล้ว
ออกมานะตามความเข้าใจแต่ว่ามันมันก็จริงตาม ตามกฎหมายของการประเทศ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้วาสนาจะพามา นาก็ได้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจ เราเนาะค่ะเนาะก็ใส่ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ลักษณะก็ได้ปรุงแล้วใบแมงลักนะคะต้นหอมแมงลักค่ะทุกคน
คุณตู่
คุณตู่นะคะแมงลักก็ต้นหอมค่ะนี่แหละ การต้มยำทำแกง ค่ะนาก็ได้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจ เราเนาะค่ะเนาะก็ใส่ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะลักษณะก็ได้ปรุงแล้วนะคะ ทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
จบเจ้า ก็เลยเงินแค่นั้นละใส่วิตามินกับมือแล้ว
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
เห็นเงินเขาก็ใส่แล้ว กินเห็นเงินก็แทงสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็
ต้มใจมา สามเงินก็
ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะคะ คั่วหอมๆนะคะ ทุกคน เครื่องแกงเรานะคะ
บอกน้องนุ่ง
แต่เราคั่วก่อนจ้ะเพราะฉะนั้นจะทำการคั่วก่อน
อือหือ
โอเคไหม
น่าจะ ใส่อันนี้เลย
ตบท้ายด้วยพระเอกของงานนะคะเนาะตบท้ายด้วย ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะคะ คั่วหอมๆนะคะ ทุกคน เครื่องแกงเรานะคะ
บอกน้องนุ่ง
แต่เราคั่วก่อนจ้ะเพราะฉะนั้นจะทำการคั่วก่อนมากจ้ะเพราะฉะนั้นก็ชิมรสชาติดีก่อนค่ะรอบนึง ยี่ค่อยปรุงเมื่อกี้เพิ่งปรุงใหม่นะคะ นาก็ได้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจ เราเนาะค่ะเนาะก็ใส่ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ลักษณะก็ได้ปรุงแล้ว
ออกมานะตามความเข้าใจแต่ว่ามันมันก็จริงตาม ตามกฎหมายของการประเทศ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้วาสนาจะพามา ข่าตะไคร้นะคะ ก็พริกนะคะเนาะ คั่วใส่ใบมะกรูดหอมๆข่าตะไคร้นะคะ ก็พริกนะคะเนาะ คั่วใส่ใบมะกรูดหอมๆไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า โอ้
ใจมันทุกวี
ตอนแรกเราต้องคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องจับด้วยนะคะ แรกคั่วไก่ก่อนจ้ะทุกคน
เป็นสิ่งที่ของเราใช้กัน
เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทาง
ก็
ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะคะ
เอาแบบ
คั่วหอมๆนะคะ ทุกคน เครื่องแกงเรานะคะแต่เราคั่วก่อนจ้ะวาสนาจะทำการคั่วก่อนทุกคน
ก็บอกน้องนุ่งใจอยู่ฮอด บอก
แซ่บมากนะคะ วาสนาก็ได้ปรุงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยโอ้ หอมคน แซ่บมากนะคะ วาสนาก็ได้ปรุงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยโอ้ หอมขาดตัวนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้จะอร่อยมากนะคะ เนี่ยตบท้ายด้วยค่ะถ้าทานกับร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน ยังอยู่ที่ไฟอยู่เลยนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
จบ เลยเงินแค่นั้นละใส่วิกวิกกับมือแล้ว
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
เห็นเงินเขาก็ใส่แล้ว กินเห็นเงินก็แจ้งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็
ต้มใจมา
นะคะถ้าจะแกงนะคะ ถึงหอมค่ะทำให้ทำให้เนื้อไก่เราแน่นค่ะ ทุกคน ทำให้เนื้อไก่แน่นนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปค่ะเนื้อสนาคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคน
อือหือ
โอเคไหม
น่าจะ ใส่อันนี้เลย
ตบท้ายด้วยพระเอกของงานนะคะเนาะตบท้ายด้วย
อือหือ
โอเคไหม
น่าจะ ใส่อันนี้เลย
ตบท้ายด้วยพระเอกของงานนะคะเนาะตบท้ายด้วยนะคะถ้าจะแกงนะคะ ถึงหอมค่ะทำให้ทำให้เนื้อไก่เราแน่นค่ะ ทุกคน ทำให้เนื้อไก่แน่นนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปค่ะเนื้อสนาคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคน หอมก่อนนะคะ ทุกคนคั่วใส่หน่อไม้ดองด้วยจ้ะ ที่เราคั่วไก่นะคะคั่วเพื่อจะให้ไก่เราได้เนื้อแน่นๆนะคะเนาะทุกคน
รุ่นหลังกับรู้ที่นู่นนี่
ไก่จะได้เนื้อแน่นๆค่ะคั่วให้หอมคั่วไก่ก่อนจ้า มานะคะ ทุกคนจ้ะตอนนี้เราใส่มากจ้ะวาสนาก็ชิมรสชาติดีก่อนค่ะรอบนึง ยี่ค่อยปรุงเมื่อกี้เพิ่งปรุงใหม่นะคะ วาสนาก็ได้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจ เราเนาะค่ะเนาะก็ใส่ ผงนัวแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ วาสนาก็ได้ปรุงแล้วค่ะตัวนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้จะอร่อยมากนะคะ เนี่ยตบท้ายด้วยค่ะมาทานกับคั่วไก่ก่อนจ้า มานะคะ ทุกคนจ้ะตอนนี้เราใส่มากจ้ะวาสนาก็ชิมรสชาติดีก่อนค่ะรอบนึง ยี่ค่อยปรุงเมื่อกี้เพิ่งปรุงใหม่นะคะ
อือหือ
โอเคไหม
น่าจะ ใส่อันนี้เลย
ตบท้ายด้วยพระเอกของงานนะคะเนาะตบท้ายด้วย
เราเขาจ้างเขาไปเดินเรื่องแล้ว
คั่วไก่ก่อนนะคะเพื่อนค่ะ ต้องคั่วไก่ก่อนเนาะค่ะเนาะคั่วไก่ใส่เครื่องนะคะ ใส่ เครื่องแกงนะคะ ก็มีใบมะกรูด แซ่บเปอร์เลย เอาดูสิ ตะกล้องชิมดู ขาดอะไร ไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า โอ้
ใจ
ตอนแรกเราต้องคั่วไก่ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องจับด้วยนะคะ แรกคั่วไก่ก่อนจ้ะทุกคน
เป็นสิ่งที่ของเราแค่นั้น
เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางนะคะ ทุกคนคั่วใส่เครื่องแกงนะคะเนาะ
จบเจ้า ก็เลยเงินแค่นั้นละใส่วิกวิกกับหมดแล้ว
คั่วใส่เครื่องแกงก็คือ
เห็นเงินเขาก็ใส่แล้ว
ใส่หน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ดองนะคะ
กินเห็นเงินไปแท่งสนุกแล้ว
หน่อไม้ดองแล้วก็
ผมใจมาก ตาม
ร้อนๆเลยนะคะทุกคน ยังอยู่ที่ไฟอยู่เลยนะคะ อร่อยแกงอ่อมไก่นะคะเนาะแกงอ่อมไก่นะคะ ตอนนี้ตอนแรกเราก็ลักษณะก็คั่วก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังกันล่ะ
คั่วไก่ก่อนจ้าคั่วไก่ใส่เครื่องใส่หน่อไม้ดองนะคะ แกงคั่วไก่ก่อนจ้า
เพลง
มานะคะ ทุกคนจ้าตอนนี้
อือหือ
โอเคไหม
น่าจะ ใส่อันนี้เลย
ตบท้ายด้วยพระเอกของงานนะคะเนาะตบท้าย